ใจเกินร้อยโกนาเต้ลงสนามทันใจและซัดประตูสำคัญให้ลิเวอร์พูล สวัสดีครับวันนี้อยู่กับรายการบอลมันทันกระแสและวันนี้อยู่กับผมเติ้ลตบโต๊ะต้องบอกเลยนะครับว่านี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะทำให้แฟนบอลทั่วโลกพูดถึงกันทั้งสัปดาห์ไม่ใช่เพราะผลการแข่งขันแต่มันเป็นเพราะหัวใจของนักเตะคนหนึ่งอิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังร่างยักษ์ของลิเวอร์พูลกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงอย่างมากในพรีเมียร์ลีกหลังเจ้าตัวตัดสินใจกลับลงสนามช่วยทีมอย่างรวดเร็วท่ามกลางช่วงเวลาส่วนตัวที่ยากลำบากที่สุดช่วงหนึ่งในชีวิตหลายคนอาจคิดว่าการกลับมาครั้งนี้อาจเป็นแค่การลงสนามตามหน้าที่แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในสนามกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดมันพิสูจน์ว่าเรื่องนี้มีอะไรมากกว่านั้นเกมดังกล่าวลิเวอร์พูลเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของสาลิกาดงและเป็นเกมที่หงแดงโชว์ฟอร์มดุดันไล่ถล่มแบบขาดลอย 4-1 แนวรุกอย่าง Hugo Ekitike และฟลอเรนเวียตทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเกมรุกไหลลื่นเกมคุมสถานการณ์อยู่ในมือแต่ช่วงเวลาที่ทำให้ทั้งสนามลุกขึ้นปรบมือก็คือช่วงทดเวลาบาดเจ็บของอิบราฮิมโกนาเต้เติมขึ้นมาจังหวะลูกตั้งเตะจังหวะชุลมุนอยู่หน้าประตูเขาทำบอลเข้าตุงตะข่ายยิงปิดเกมหลังเกม Arne Slot ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาชื่นชมลูกทีมรายนี้อย่างชัดเจนยกย่องในความเป็นมืออาชีพและความทุ่มเทความแข็งแกร่งทางจิตใจสล็อตบอกว่านี่คือตัวอย่างของนักเตะที่ไม่เพียงแค่เล่นฟุตบอลเก่งแต่ยังเข้าใจความหมายของคำว่าทีมอย่างแท้จริงในโลกโซเชียลแฟนบอลจำนวนมากร่วมกันส่งกำลังใจให้โกนาเต้หลายคนบอกว่านี่คือ DNA ของลิเวอร์พูลบางคนถึงกับยกให้เป็นหนึ่งโมเมนต์ที่ซึ้งที่สุดของฤดูกาลเพราะฟุตบอลไม่ได้มีแค่เรื่องสถิติไม่ได้มีแค่เรื่องตัวเลขแต่มันมีเรื่องของหัวใจความเสียสละและการลุกขึ้นสู้ในวันที่ชีวิตไม่ได้ใจดีกับเราเสมอไปอิบราฮิมโกนาเต้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่แค่กองหลังที่แกร่งที่สุดในสนามแต่เป็นนักเตะที่แข็งแกร่งจากข้างในนี่แหละครับคือเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีกและนี่แหละคือเสน่ห์ของฟุตบอลที่ทำให้หนึ่งเกมมีความหมายมากกว่าผลการแข่งขันแล้วเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ลองคอมเมนต์กันขึ้นมานะครับก่อนจากกันไปขอฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงาน90นาทีด้วยครับเพราะฟุตบอลเป็นเรื่องของ90นาที